งอันงานพี่ยูแล้วเรียบร้อยไป อันเพราะว่าอันถอดกุญแจออกบ่หยังดอก คนมาป่วนช่อง ผู้ใดเข้ามาก็บล็อกเขาเบิด ผู้ใดเข้ามาก็นั่นเขาเบิด ก็เลยอันถอดกุญแจออก ไปหลังบ้านไปถอดกุญแจออกเบิดทุกคนเลย เลยบ่ใส่ให้กันเด้ อันนั้นก็สิบ่ใส่ให้บ่หยังเด้ ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าผู้ลางอันปลอมเป็นผู้อื่นมาแหม เอารูปผู้อื่นมาแทนแหม ปลอมเป็นรูปผู้อื่นมา ยังว่า ก็ฮู้แล้วล่ะว่าผู้ใดปลอมมา แต่ว่าเฮาก็บ่ไปประจานเขาดอก อันแคปหน้าจอไว้ก็บ่เอาออกชุมชนดอก เพราะว่าเฮาอั่นเหลือโตนชาติเขาเจ้า เขาเจ้ามาเล่นซ่อนแอบอยู่อั่นช่อง ก็บ่กล้าไปวิจารณ์ บ่เอาอันออกประจานใส่ชุมชนดอก รู้รักให้อภัยแหมพี่น้อง เขาอันนั้นแหม ยังบ่ผ่านพะนะ ป่วยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ โอ้ ติ โอ้ย คุณ อันลุงป่วยติ หายไวๆเด้อ คุณลุงบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง โอ้ อันเฮ็ดยูทูบก็บ่แม่นของอันง่ายๆเด้ ซั่วสิผ่าน ซั่วสิอันนั้น ขึ้นไลฟ์ คันบ่มีคนมาเบิ่งมันก็บ่ผ่าน คันบ่อันขึ้นไลฟ์ก็ชั่วโมงก็ตก เป็นจั่งซั้นล่ะ อันขึ้นอันนั่นการช่อง 2 ช่อง 2 กับช่องนี้ก็คนมาป่วนว่าซั่น ป่วนขึ้นบาดใดก็ป่วนบาดนั้น ก็เลยเข้าไปหลังบ้าน ไปตรวจสอบเบิ่งว่ามันเป็นผู้ใดมาป่วน อันนั้นก็แคปหน้าจอไว้ แต่ว่าก็บ่เอาไปประจานทางชุมชนดอก เหลือโตนชาติเขาเจ้า เขาเจ้าคึกคะนองตามอันวิสัยของคนซุกซนล่ะ ก็เลยบ่ไปเฮ็ด บ่อยากวิจารณ์เขาเจ้าดอก มันบ่ดี เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไป เฮารู้รักให้อภัยดีกว่าไปวิจารณ์กัน บางทีเฮา ความคึกคะนองมันก็เป็นไปตามอันคนเนาะ ฟังแต่ว่าคนโลดเถาะ บ่กล้าเอาออกดอก มีแต่เว้าให้ฟังซื่อๆ บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาเจ้าล่ะ บ่เอาออกไปวิจารณ์ทางชุมชนดอก เฮาก็ยังมีอันความฮักความสงสารอยู่ ก็บ่กล้าไปวิจารณ์เขาเจ้าดอก แม่นเพิ่นมาเฮ็ด เฮาก็ยังเหลือโตนชาติอยู่ ก็บ่เป็นหยังดอก เพิ่นก็ไปปลอมหน้าผู้นี้ผู้นั้นมาอยู่บ่เซาเทื่อดอก ถือว่าให้อภัยกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปวิจารณ์กันก็บ่ดี <coughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ ขึ้นมื้อเช้าก็บ่ได้คอมเมนต์จักคอมเมนต์ดอก 2 สัปดาห์แล้วบ่ได้ขึ้น แว่นก็ไม่ได้ไปเลย แม่นอยู่ บ่สำบายก็จั่งซั้นล่ะ พ่อบ่ค่อยเห็นน่ะแหม น้องก็มีแต่ขึ้นไลฟ์ บัดนี้ขึ้นไปขึ้นมาก็เงินก็เบิด เน็ตบ่ได้เติม เครื่องนี่ก็บ่ได้ไลฟ์ เติมมามื้อวานนี่ไลฟ์อยู่ 2 มื้อเบิดแหม จะว่าเติมเงินนั่น จะว่าเป็นแนวใดยังค่อยบ่ไลฟ์ได้พอ 30 มื้อ เงินเบิด ก็เลยสิได้ไปเติมใหม่ซะก่อนนี่ เครื่องนี่ใช้บ่ได้เลย ใช้บ่ได้อยู่ 3 มื้อแล้ว ก็มาขึ้นใหม่ มาเติมเงินใหม่ เติมใหม่ได้ 2 มื้อเบิดอีกแล้วบัดนี้แหม จักมันเป็นจั่งใดดอก บ่ฮู้จักนำ อีกช่องหนึ่งผ่านยังล่ะคุณลุง เพราะช่องหนึ่งผ่านยังของคุณลุง อีกช่องหนึ่งผ่านยัง ส่งงานพี่ยูยังซั่นเด้ เฮ็ดแล้วส่งเลยเด้อว่าซั่น กิโลหักบับบับเด้ อันนี้ก็ใช้เน็ตรายเดือนนั่นตัวนี้แหม ให้เขาเติมให้ 300 โอนเงินไปเขาเติมให้ บัดมาเล่นเน็ตแล้ว เขาหักเทื่อละ 20 30 เบิดซ้ำ อันนี้แหม คือเป็นแนวนั้นนะวะ ช่องเดียวก็ยังบ่สำเร็จ โอ้ ช่องเดียวก็ยังบ่สำเร็จ ยังบ่ทันผ่าน เอา งวดนั้นคือว่าได้ 4,000 ชั่วโมงแล้ว ยังบ่ทันได้ส่งงานพี่ยูอยู่ติ ช่วงนั้น